เด็ก โดยเฉพาะผู้ชาย มันก็ต้องมีของเล่น ของเล่นที่โปรดที่สุด ก็คือปืน ปืนนี่มัน สนุกอย่างไร แหม เวลามีปืน เวลาปืนมันมีกระสุนอยู่ในปืน มันยิงไป มันถูกเป้าหมายนี่หือมันภูมิใจนักหนา แม่นเขาเรียกว่าแม่น แต่ หารู้ไม่ว่า มันมีอันตราย ขนาดไหน และ มันก็สามารถที่จะ เด็ดชีวิตคนได้ ขนาดการซ้อมก็ยังมีภาพ มีเป้า เป็นภาพคน แล้วก็ไอ้ตรงเป้า เป้าที่สำคัญที่สุดก็คือ หัวใจ มันต้องยิงให้ถูกหัวใจเลย มันเด็ดยิงยิงเที่ยวเดียว ไอ้ดิ้น ให้นอนดิ้นตาย ก็มันมาจาก เริ่มแรกก่อน เล่น ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นคนเดียว พูดเองเออเองอะไรเองเปีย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 งโอ้ อ่ะอันนี้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำเสียง อย่างนี้ มันเล่นจนติดฝังอยู่ในหัว แล้วมัน มันก็คง ที่จะทำให้ มันสุขอ่ะคงจะได้ยินเสียง เสียง ที่ลูกปืน ไปโดนเป้าแล้วมันเกิดความสุขมหันต์ ในขณะเดียวกันก็ได้พร่า ชีวิตคน ก็ไม่ได้ทันคิดอ่ะบางทีมัน ติดอารมณ์นั้น จึงได้มีเหตุ เด็กสิบสี่ กราดเขาเรียกว่ากราดยิง หลายสิบนัด ข่าวว่าถึงเจ็ดสิบนัด มัน มัน ทำให้ผู้คนที่อยู่ในห้าง อกสั่นขวัญแขวน แล้วเด็กอายุขนาดนี้ ก็ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ต่างก็โทษว่าเกี่ยวกับการเลี้ยงดู เลี้ยงดูให้เป็นอย่างนี้ ก็ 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 ก็เพราะว่าเป็นเด็กนี่ไง ก็ต้องโทษผู้ใหญ่ แต่ผลเสียหายมันนับไม่ถ้วน มันสุดที่จะประเมินค่าได้ ความเสียหาย มีผู้คนบาดเจ็บและโดยเฉพาะมีเสียชีวิตถึงสองคน